น้อมนมัสการพระเถรานุเถระ ที่เคารพอย่างสูงทุกรูปครับ เรียนพุทธศาสนิกชนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เนื่องในพิธีการบำเพ็ญกุศลออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ พระเดชพระคุณพระเทพรัตนดิลก อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาธรรมยุทธอดีตเจ้าอาวาสวัดศาลาลอย ในวันนี้วันอังคารที่ห้าพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เมรุชั่วคราววัดศาลาลอย อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา พระเดชพระคุณผู้เป็นประธานสงฆ์โดยพระเดชพระคุณพระพรหมมุนี กรรมการมหาเถรสมาคมวัดพระศรีมหาธาตุกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยพระมหาเถระนะครับที่เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมชั้นเทพชั้นราชชั้นสามัญนะครับหลายรูปได้เมตตามาร่วม ในการบำเพ็ญกุศลออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ พระเดชพระคุณพระเทพรัตนดิลกด้วยความเคารพรักด้วยความผูกพัน
นะโม ตัสสะภะคะวะ
เกิดสุรินทร์ถิ่นพนาคชาชาติ ทุ่งกุลาร้อนกราดเผาหล่นร่าง ครอบคุมรอบชีวันอันบอบบาง จวนอับปางจึงปรารถนาก้าวหน้าเดิน ได้อาศัยร่มศาสตร์คุ้มครองชีวะ ธงชัยพระอรหันต์หน้าสรรเสริญ ศึกษาพุทธพจน์ไปไม่หมางเมิน เป็นปรริญญาเพียรเพลินพ้นภัยผ่าน วัดสุทธจินดาสง่าศักดิ์ มอบจงรักสถิตไว้ในสถาน อุปถาผู้รู้ครูอาจารย์ให้สำราญอิริยาบถปราณี นามพระครูสุนทรธรรมโกศล นำส่งผลสู่ฐานาเปล่งราศี เป็นเจ้าคุณบุญค้ำล้ำธานี พระกวีวรยานตระหง่านงาม นามพระราชวรยานโอรานยศ ผ่องพรหมพรตสาธุสะแด่พระสาม เป็นพระเทพรัตนดิโลกวาม ในอารามนามว่าศาลาลอย องค์สาธกธรรมโคสิตประดิษฐาน บริหารสงฆ์ต่อไม่ท้อถอย จนสังขารเสื่อมไปโรคภัยพลอย ซ้ำให้ด้อยกำลัง ลงนั่งนอน สุดท้ายถึงมรณะการสะอื้น มิอาจขืนขัดมัจจุราชถอน ต้องละร่าง วางงานทุกขั้นตอน มาม้วยมอนลงระหว่าง ฝนพร่างพรม คงแต่ความดีล้วน ควรไขขาน คือพยานยิ่งใหญ่ไว้สั่งสม บารมีมากมน ชนนิยม ขอกราบก้มสักการวิญญาณยง คุณพระศรีรัตนตรัยวิไลเลิศพรประเสริฐโปรดสำเร็จดังประสงค์จิตตทันตมหาเถโรวงศ์ เด่นดำรงปรภพประสบชัย จงเอิบอิ่มพิมพ์งาม ทุกยามยุควิจิตรสุขแดนสงบภพผ่องใส ดับทุกชาติเชื้อเหตุกิเลสไกล จบปัจจัยกษัยสารทุกการเทิน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมา อนัตตา ติเอ ด้วยความเคารพ ศรัทธากตัญญู ในส่วนพระคุณคุณูปการของท่านเจ้าคุณ พระเทพรัตนดิลก ถือว่าดำเนินตามแบบอย่าง ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงยกย่องเอาไว้ว่า สัพปุริโสภิกขเวกตัญญูกตเวทีโหติดังนี้ ซึ่งแปลความว่าภิกษุทั้งหลายคนดี ย่อมเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที ใจมั่นกตัญญูประจักษ์รู้บุญคุณคน คือใจใฝ่กุศลเป็นต้นทางสร้างความดี ใครเคยมีบุญคุณได้เจือจวนเอื้ออารีควรตอบกตเวทีเป็นมงคลดลสุขเอ่ย ชีวิตไม่ยั่งยืนเราคนอื่นไม่ต่างกัน เกิดมาก็นับวันเปลี่ยนแปรผันสู่ความตาย ความตายมีแน่นอนขอผัดผ่อนไม่สมหมาย มีจนต้องวางวายเมื่อลายสิ้นเป็นดินไป เกิดขึ้น ตายตามมาธรรมดาแห่งธาตุขันธ์ ตั้งสติทุกคืนวันเราแปรผันไม่มั่นคง ความเก็บก็รวมเอาหนักไม่เบาทั้งไหลหลงแก่แล้วต้องปล่อยปลงอย่าไปหลงสิ่งกำบัง ชีวิตลมหายใจสิ้นเมื่อใดถูกเผาฝัง ตามกฎอนิจจังและทุกขังอนัตตา ท่านเอ๋ยอย่าประมาทลืมเชื้อชาติศาสนา ทำดีทุกเวลาอิ่มอุราด้วยผลบุญ ยามไปสู่โลกหน้าบุญธรรมาพาอุดหนุน สุดท้ายกลายเป็นทุนพบไปอุ่นบรมธรรมนี่คือความจริงของชีวิต
หมายรับสั่งที่ หนึ่งสองเจ็ดห้าเก้า สำนักพระราชวัง ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเพลิงศพ พระเทพรัตนดิลก วิจิตร จิตตทันโต อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา และเจ้าอาวาสวัดศาลาลอยณเมรุชั่วคราววัดศาลาลอย อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา วันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาเชิญหีบศพเวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา สิบห้านาฬิกาพระราชทานเพลิง กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพ พระเทพรัตนดิลก วิจิตร จิตตทันโตเพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
ห่วงน้ำเต็มล้นฝั่งไหลไปยังชโลธรรวมลงในสาครทะเลหลวงกว้างไกล ทานศีลภาวนาบำเพ็ญมาอย่าสงสัยส่งผลนั้นพึงใจแก่ผู้ตายทุกประการพรใดประเสริฐผลบังเกิดมหาศาลสำเร็จทันตามการประสบคุณบุญมงคล ดุจเดือนแจ่มกระจ่างส่องสว่างกลางเวหนเพลินพลิ้มอิ่มกมลสุขสมใจไม่ได้มองดังแก้วโชติรสสุขใสสดไม่มัวหมองบันดาลทรัพย์เนืองนองสมประสงค์ผู้ทรงธรรม ผู้ไปสู่โลกหน้าบุญธรรมาปธรรมผู้อยู่กุศลนำอำนวยสุขจงทุกประการด้วยเถิด
เทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอภราทังธรรมตุโนปันเต เอ เรปมาเดนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอภราทัง โนปันเต เอ เรปมาเดนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอภราทังธรรมตุโนปันเต